ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวอันจะพามาดูวิธีการแก้ไขยางยืดแบบสอดนะคะ แบบสอดเป็นแบบไหนก็คือดูจากของเดิมก่อน ถ้าหากว่าการแก้ไขแบบนี้ค่ะ มันง่ายมากๆ ถึงไม่มีจักรนะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะ ถ้าหากเราแบบมีปัญหาแบบขอบเอวที่มันรู้สึกว่ามันยืดแล้วเราต้องการจะเปลี่ยนยางเองเราทำได้นะคะสำหรับยางยืดที่เป็นแบบสอด เป็นแบบสอดนะคะ ให้สังเกตดูง่ายๆ ให้เราค่ะเอามือจับดูก่อน ในส่วนของขอบเอวตัวนี้จับดูนะคะว่ายางเนี่ยค่ะ มันเป็นอิสระกับไอ้เส้นที่เขาเดินเส้นไว้ไหม เราสามารถจับดูแบบนี้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราจับดูแบบนี้แล้วค่ะ ยางนะคะมันไม่ได้มีการเย็บติดนะคะ เย็บติดกับตัวผ้า นี่ค่ะ มันเป็นอิสระจากกันนะคะ มันไม่ได้เย็บติดกับตัวผ้า ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ หาจุดเลาะนะคะ ในส่วนของด้านหลังก็ได้ หรือว่าด้านข้างก็ได้นะคะ หาจุดเจาะค่ะ เจาะเข้าไปนิดเดียว แล้วต่อจากนั้นค่ะ ก็ดึงยางออกมา ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คือเขาอะสอดยางเข้าไปเลย เราก็สามารถดึงออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ ดึงให้มันแยกออกมาแบบนี้ได้เลย เนาะ แล้วก็พอต่อจากนั้นค่ะ เราก็หายางนะคะ ที่มันเป็นไซส์เดียวกันค่ะ ในการสอดเข้าไป วิธีการตัดยางก็คือถ้าหากว่าเรานะคะ รอบเอวค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบแปด สมมตินะคะ อันนี้คือรอบเอวจริงนะคะ รอบเอวจริงอยู่ที่ ยี่สิบแปด ยางนะคะ เราจะต้องลดลงไปอีกประมาณ สาม สามถึงสี่ นิ้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารอบเอว ยี่สิบแปด เรานะคะ ก็ต้องตัดยางนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบห้า หรือว่า ยี่สิบสี่ นิ้ว นะคะ ลองดูก่อนว่ายางที่เราจะมาใส่นะคะ มันมีความยืดหยุ่นมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดเราลองจับดูแล้วโห มันแบบยืดค่อนข้างมากเลย ก็ตัดออกนะคะ อยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราจับดูแล้วโห มันยืดค่อนข้างน้อยนะคะ ก็ตัดออกสัก สาม นิ้ว ก็เหลือ ยี่สิบห้า เนาะ ก็ประมาณนั้น พอเราค่ะได้ยางออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรานะคะก็ตัดออกมามันจะเป็นเส้นยาวๆแบบนี้เนาะ ทีนี้ค่ะก็ใช้กิ๊บนะคะ หรือว่าเป็นเข็มกัดแบบนี้ก็ได้ค่ะ เข็มกัดแบบตัวใหญ่หน่อยนะคะ ให้เอาสอดเข้าไปค่ะในช่องที่เราเนี่ยได้เลาะเอาไว้ในตอนแรกนะคะ ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลย เนาะ นี่ใส่เข้าไปเลย ค่อยๆไล่ไป ข้อเสียของยางแบบนี้ก็คือมันจะชอบพลิกนะคะ ตอนที่ใส่เนี่ย ให้เราเนี่ยค่ะเย็บยึดไอ้จุดที่เป็นแบบสี่จุดด้านข้างไว้ก็ได้ เนี่ยค่ะ มันจะชอบพลิกนะคะ แล้วมันก็แต่ข้อดีคือมันจะง่ายค่ะ แก้ไขง่ายนะคะ แล้วก็ยางสอดเข้าไปเลย สอดเข้าไปโดยรอบนะคะ พอมาถึงบริเวณโดยรอบยางนะคะ มันมาบรรจบกันเสร็จแล้วค่ะ อ่ะ เดี๋ยวอันขออนุญาตเอาออกก่อนนะคะ เพื่อให้ดูเนาะ พอเราค่ะดึงยางออกมาจนสุด ข้างนอกเสร็จใช่ไหมคะ ก็ให้เราค่ะเอายางเนี่ยวางประกบกันแบบนี้ เอาเข็มกัดออกก่อน นะคะ แล้วก็วางประกบกันแบบนี้ แล้วก็เดินเส้นเย็บค่ะ เดินเส้นเย็บวางประกบแบบนี้นะคะ เราจะไม่เอาแบบพนมเข้าหากันแบบนี้ เราจะต้องเอาวางทับซ้อนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เดินเส้นเย็บ พอเดินเส้นเย็บยางเสร็จเรียบร้อยค่ะ ยางมันก็จะอยู่โดยรอบของขอบเอวใช่ไหมคะ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราก็แค่เย็บปิดนะคะ จุดที่เราได้รอเอาไว้ตรงเนี้ย เดินเส้นเย็บปิดค่ะ หรือว่าเย็บมือเอาก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีจักรเนาะ ขั้นตอนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ อันนี้ก็จะง่าย อ่ะ เดี๋ยวอันบอกเทคนิคอีกอย่างนึงค่ะ ลักษณะของยางแบบนี้มันจะ มันจะมีความแบบว่าชอบพลิกใช่ไหมคะ ยางอะ อ่ะ นี่เป็นยางยืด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  อ่ะ ทีนี้ค่ะ ให้เรานะคะ เดินเส้นเย็บกด เดินเส้นเย็บกดตรงนี้ ตะเข็บด้านข้างนะคะ เดินเส้นเลยเย็บกดตรงนี้ไว้ มันจะได้ไม่พลิกนะคะ สองฝั่งนะคะ ซ้ายขวา หรือว่าด้านหน้าด้านหลังนะคะ ก็เย็บกดไว้หน่อยก็ได้เนี่ย ด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ ก็เย็บเป็นสี่จุดนะคะ เย็บแบบให้มันยึดยางเอาไว้นะคะ หนึ่ง แบบนี้นะคะ สอง สาม สี่ ก็เย็บยึดเอาไว้เพื่อให้ยางมันไม่พลิกนะคะ โอเค ก็วิธีการแก้ไขยางยืดแบบสอดค่ะ ก็มีเพียงประมาณเท่านี้นะคะ ลองดูค่ะ